แล้วก็จะมีแต่ความสุขและความสมหวังในทางความตั้งใจ และปฏิบัติต่อไปมันก็จะมีแต่ชัยชนะ มีเหนือกว่าพวกมารพวกอธรรมทั้งสิ้น มันไม่แพ้ได้ดอกจิตของเราบริสุทธิ์ มันต้องบริสุทธิ์ชัยชนะนั้นก็คือธรรมะบุญกุศลบารมีเติบใหญ่ขึ้นทุกวี่ทุกวัน ปฏิบัติต่อไปไม่ใช่ว่ามันต่ำลงสูงขึ้นสูงขึ้นทุกวันครูบาอาจารย์ท่านรู้ท่านเห็นทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าไม่เห็น อย่างนั้นท่านจะเมตตาทำไม ท่านรู้ว่ามาจากภพไหน มาจากใครมาจากไหน ไม่ใช่รู้ว่าแค่เป็นผู้ที่รับใช้ มาจากทวงสวรรค์โน่นท่านรู้ติดตามท่านมาท่านมองเห็น เห็นทำไมจะไม่เห็น เป็นคนที่สูงส่ง มาให้ปู่ดาบสมาชุบเลี้ยง นั่นแหละภพชาติที่มาเกิดเป็นลูกปู่แดงนั่นแหละ